ได้เดินมาถึงนะครับผมนี่เดินทางมาถึงพอดีเลยครับใน วัดถ้ำเสือนะในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ซึ่งบรรยากาศวันนี้ครับก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมไม่หยุดสักทีครับลงเม็ดอยู่อย่างเงี้ยครับ จะหยุดก็ไม่หยุดจะหายก็ไม่หายครับ ทำให้ ตอนนี้ครับ เปียกนะครับผมเปียกไปทั้งตัวไปถึงรังไข่เลยครับตอนนี้ เนี่ยครับผมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนอีกครั้งนึงครับผมตอนนี้ก็เห็นนะครับที่เห็นอยู่ก็คือกำลัง บูรณะอยู่นะครับผมนี่ ดูฟ้าอากาศข้างบนครับผมนี่ครึ้มนะครับผมทั้งวันเลยวันนี้ครับผมมาเนี่ย บรรยากาศก็บอกเลยครับผมก็จะเป็นหุบเขาครับส่วนมาก นี่ครับบันไดทางขึ้นนะครับ
ก่อสร้างขึ้นมานี่เนาะ
ซึ่ง ได้ออกกำลังไข่ในตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มาก็น่าจะเป็นปีนะ ตอนนั้นก็มาตอนน่าจะปี 662นะครับปี62เนี่ยมาตอนนั้น อันนี้ก็ปี64แล้วเนาะ
เขาก็ดีคักเนาะ ย่ำเขาสูงอ่ะ นี่เสียนว่าทำเสียนทุกอย่างเด้
ก็สะพานแม้กระทั่งสะพานทางขึ้นครับเป็นทาสี สวยงามครับเนี่ย ล้อมรอบด้วยหุบเขาครับเนี่ยบรรยากาศก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะครับทำนาทำไร่เนาะ เขียวขจีครับผม ซึ่งวัดถ้ำเสือก็จะสร้างอยู่บนนะครับบนเขานะ เนี่ยความสูง ถ้าตกลงไปก็รับรองครับ เหลือแต่ชื่อนะครับ โอ้ย นกอย่างเยอะเลยครับวันนี้ บรรยากาศโคตรเฟรเลยไปเลยทีเดียว เชียวไปทางโน้นต่อนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่
ตอนนี้มาเคยแค่ท่านสั่ง
สร้างแล้ว มีแล้ว มีมองซองมองมองนี่
อ๋อ จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนั้นกัน นะครับโบสถ์สวยมากนะครับ ยอด นี่ครับบรรยากาศ เป็นไงบ้างครับ ซึ่งแต่มาช่วงนี้ก็รับรองนะครับท่านผู้ชม ประทับใจแน่นอนครับ เนื่องจากไม่ร้อนเนาะ บรรยากาศไม่ร้อน บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับแต่เสียอย่างเดียวครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะ ไปไหนมาไหนก็ควรนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับใส่แมสตลอดเวลานะครับ เพื่อระวังนะครับโรคติดต่อ ใส่แมสล้างมือบ่อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ต่อนะครับ ครึ้มทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ฝนตกหลิ่นทั้งวันเลย ก็ ตั้งแต่ตอนขามานะครับตั้งแต่ตอนอยู่เขื่อนแล้วนะครับผม แม้กระทั่งมาถึงวัด ถ้ำเสือแล้วก็ยังไม่หายตกนะครับฝนเนี่ย มาแกล้งนะครับแกล้งคนเดินทางนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับนี่ ส่วนฝั่งนู้นนะครับเนี่ยฝั่งนู้น ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ใหญ่ยาวครับเป็นแม่น้ำนะครับเลี้ยงนะครับเลี้ยงหมู่บ้านเลี้ยงชุมชนนะครับ หาปงหาปลา ส่วนข้างในจะเป็นหุบเขาที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ที่เรามากันเมื่อกี้ นะครับ นี่ก็เป็นจุดนะครับรวมๆเนาะนะครับผมเป็นด้านหน้าของ จุดแลนด์มาร์คนะครับของวัดถ้ำเสือเนาะ นะครับ บรรยากาศก็นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ ที่เห็นเสียงตุ้มๆเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นเขาจุดนะครับประทัดนะครับไล่นกนะครับซึ่ง มารบกวนครับเวลาเขาหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับทำให้ นกคนนี้มาลงมากินนะครับทำให้เสียหาย เขาก็เลยจุดประทัดไล่กันนะครับ เจ็บมือ หลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม กลับบ้านกัน นี่ก็ประมาณ3 โมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน เดี๋ยวจะค่ำนะครับผมเดี๋ยวจะกลับไม่ได้เนาะนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไปโอกาสหน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับชอบก็อย่าลืมกดติดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
หลังเจ้าเลย